เอาความเร็วความเร็ว ความเร็ว <laughs> ความเร็วหนูความเร็วนี่ ความให้โชว์หน่อย ความให้โชว์หน่อยค่ะ ความเร็วความเร็ว เอ๋หลุดนิ้วแล้ว <laughs> หลุดนิ้วแล้วจุ๊บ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 อยู่ ความเร็วความเร็ว โอ้โหเสียงจุ๊บจับจุ๊บจับนี่นะอ่าความเร็วความเร็ว เดี๋ยวความทางทางหน้าจะตกเอานะลูกนะ ความเร็วความเร็ว <laughs> ความเร็วค่ะ